สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บงานแล้วครับลอกนาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้เก็บเก็บงานนี้ จานปอนนี้ดึง slope มาอย่างเดียวเลยครับ โอ้งานต้องเนียบงานต้องเนียนครับ นี่เป็นไงครับพี่น้อง จะเป็นยังไงก็ช่างครับงานต้องเนียนไว้ก่อนครับ นี่ โอ้แจ๋วลูกพี่ งานเนียบจริงๆนะทุกคน สุดจัดครับ เดินดึง slope ให้เลยอ่ะ ถูกใจเจ้าของที่แน่นอนครับ ลอกเสร็จแล้วเรียบร้อยด้วย สวยจัดครับ งานดีขอให้บอกครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ นี่มาใส่ไหลทางตรงนี้จะได้กว้างๆหน่อย โอ้หลุมยังกบไม่หมดครับพี่น้อง กบลงกบหลุมให้หมดครับ สุดจัดครับ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> จะเอาให้ถูกใจเจ้าของนาเลยครับ โอ้แจ๋ว งานดีจัด โอ้ เนียนๆครับ ลอกนาประกวดหรือเปล่าเนี่ยจาน <laughs> ลอกนาประกวดหรือเปล่า ดูครับ โอ้สวยงามครับพี่น้อง เจอแบบนี้งานหลวงต้องเข้าแล้วครับ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีทางไหนก็ติดต่อมา เดี๋ยวจัดให้เต็มระบบ โอ้ยน้อยๆเจ้าก็เอาเนาะเอา สีเนียนโพดเอา ย่างรูปอีกรอบไปเยอะ เอา มันนู่นขึ้นมาบ่ได้เลยครับ ต้องโกดต้องรีดอยู่นั่นแหละ ว่าเทศประกวดครับพี่น้อง ไปจานพอแล้ว รีดครับโอ้ว้าว ขอบขอบไม่ต้องเป็นสันเป็นเหลี่ยมครับ <laughs> เพิ่นนะ สุดจัดของเพิ่นนี่ลีครับพี่น้อง ทำงานใจเย็นทำงานฝีมืออยู่นะ แต่ก็ เนียบเกินอ่ะ เนียบเกินปุยมุยอ่ะ <laughs> โอ้เป็นขอบเป็นสันเป็นเหลี่ยมเป็นแนว สุดจัดเท่านั้นครับพี่น้องครับ ทำดีก็ว่าดีครับไม่ว่ากันครับ เฮ็ดงามกูรถไถปรับคุณเด้มัน <laughs> เอาพอละ พอยัง ยังไม่พอครับจัดต่อครับเอา เอาให้สวยงามไปเลยครับ ต้องไปดึง slope ทางพุ่นน้ำมันนี่ อย่าว่ามาดึง slope ฟังนี่อีกเอ้า ย่ำบ่ ย่างย่ำไม่พร้อม โอ้ หมดเท่านั้นครับพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ